เฮ้ย หลายคนมองว่าวิวกุลวุฒิตกรอบ World Tour Final เนี่ยก็คือฟลุกหรือเปล่าที่ได้แชมป์โลกมาเราขอบอกว่าไม่ใช่เลย เพราะว่าวิวกุลวุฒินะ จริงๆคือปีที่แล้วก็คือผลงานดีได้เข้าชิงหลายรายการแต่ก็แพ้วิกเตอร์มาหลายรายการเหมือนกับแพ้มาหกครั้งอะรอบชิงอะคือแบบแพ้มาหลายครั้งจริงๆก็ แต่ปีเนี้ยคือวิวกุลวุฒิชนะรายการ750คืออินเดียโอเพนโดยชนะวิกเตอร์ได้เป็นครั้งแรกนะไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับชนะวิกเตอร์ในรอบชิงก็คว้ารายการ750ก็ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ได้สุดยอดแล้วเพราะว่าชนะมือหนึ่งของโลกก็ชนะรายการ750คือรายการที่ใหญ่ที่สุดก็จะมีโอลิมปิกกับแชมป์โลกเนาะคือ อ่ะไทยยังไม่เคยได้ที่ชายไทยยังไม่เคยได้ทั้งสองรายการนี้วุฒิเปิดมาต้นปีกุมภาด้วยรายการ750ก็คือถือว่าสุดยอดมากละแล้วมา ได้แชมป์รายการ ไทยแลนด์โอเพนเป็นรายการ500อีกก็การันตีว่าเออเก่งจริงไม่ได้ฟลุกแล้วกลางปียังได้รายการที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือรายการ World Champion คือได้เป็นแชมป์โลกคนไทยคนแรกของโลกนะครับก็มันทำให้เกิดความคาดหวังจากคนดูว่าเฮ้ยวิวต้องเก่งต้องชนะตลอดก็คือแบดชายครับต้องดูว่าแบบฝีมือแบบ1 ถึง 10คนแรกอะฝีมือสูสีมากแพ้ชนะกันได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันดับเปลี่ยนตลอดยกเว้นวิกเตอร์ที่จะแบบเหนือชั้นเป็นอันดับหนึ่งตลอดแบบมาหลายปีแล้วอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมเขาจริงๆแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าณช่วงเวลาก่อนที่จะแข่ง World Tour Final วิวอะสภาพร่างกายเป็นยังไงก็คืออ่ะป่วยป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลพอป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลอ่ะเวลาที่ป่วยนะกล้ามเนื้อมันก็จะหายกล้ามเนื้อจะหายไม่พอพอล้างสนามก็คือไม่ได้แข่งในสนามมากๆก็ทำให้ เรียกว่าอะไรความรู้สึกหรือว่าแบบความเจนจัดหรือว่าความ peak หรือว่าความพร้อมของร่างกายมันก็ยังไม่พร้อมทำให้อาจจะฝีมือไม่โดดเด่นก็ทำให้ท้ายที่สุดรายการสุดท้ายวิวอาจจะแพ้หมดตกรอบแต่ก็อย่าลืมนะว่าวิวยังเป็นแชมป์โลกคนแรกของไทยอยู่ที่ยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนวิวก็ยังถือว่าสุดยอดยังรักวิวเหมือนเดิมเชียร์ปีหน้าเชียร์ใหม่
วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ นักแบดมินตันชายที่ได้แชมป์โลก คนแรก